สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้คุณครูจะมาชวนให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิ ฝึกสมาธิด้วยการเขียนคัดไทย หยิบสมุดคัดไทยเลย ภาษาไทยนะคะ เราจะแยกเป็นสองเล่มนะคะ หยิบมาได้แล้ว เราก็ทำไมคะ หรือเด็กๆจะทดลองตีเส้นเองก็ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่กล้าที่จะตีก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ช่วยคุณครูก่อนนะคะ เอาละค่ะ ติ๊กแรกนะคะ เราจะเขียนอะไรคะเราติ๊กเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ต่อไปติ๊กที่สองนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตีแนวนอนนะคะ หรือเด็กๆเปิดไปดูตัวอย่างก็ได้ เสร็จแล้วก็ตีแนวตั้งด้านหน้า แล้วก็ตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ นับจากด้านเส้นมาเว้น1 2 3 ช่อง แล้วก็ตี2เส้นใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนลงมา2ช่องติ๊ก2ช่องติ๊ก2ช่องติ๊กนะคะ เอาละค่ะ ติ๊กแรกเด็กๆรู้ว่าเขียนวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะคะ ระหว่างเว้นต้องเว้นช่องด้วยนะคะ ใช้นิ้วของเด็กๆนะคะ เว้น เสร็จแล้วพศต้องมีจุดเด็กๆอย่าลืม 2565 ต่อไปบรรทัดลงมานะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะสระอีกับไม้เอกต้องตรงกันนะคะไม้เอกต้องตรงกับสระอีนะคะ เอาละค่ะ ติ๊กที่สองเขียนเด็กหญิงหรือเด็กชายต้องมีจุดนะคะ เพราะว่าเป็นย่อนะคะ แล้วก็เว้นนิ้วชื่อหนู พอชื่อหนูเสร็จแล้วก็เว้นนิ้วนะคะ นามสกุล เสร็จแล้วลงมาตรงกลางเขียนคำว่าคัดไทย เด็กๆเขียนช้าๆนะคะ ค่อยๆเขียน ฝึกสมาธินะคะ จะได้เขียนหนังสือสวย เรียนหนังสือเก่งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียน เจ้า จำ ปี ดี ใจ บางคนอ่านยังไม่ได้นะคะ ก็มาอ่านพร้อมๆกัน จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า จออำจำ ปออีปี ดออีดี จอไอใจ เจ้าจำปี ดีใจ เอาละค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ต้องฝึกเขียนให้สวย แล้วเราก็มีสมาธิด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆเขียนช้าๆไม่ต้องรีบลูก สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ